หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อม
จังหวัดพะเยาจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนปรับปรุงพัฒนาอาคารสิริกิติ์ให้พระสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลพะเยาโดยมีพระเทพยานเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหกเจ้าอาวาสวัดศรีอุโมงค์คำเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนายรัฐพลนรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพระพรหมมงคลวัดชมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหกเจ้าอาวาสวัดจองคำจังหวัดลำปางพระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณร นางวิยดานรดิศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานายบำรุงสังขาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพลตำรวจตรีพิทักษ์นาสมวาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ปลัดจังหวัดพะเยานายธวัชสุทธวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในพื้นที่จังหวัดพะเยาเข้าร่วมในพิธี สืบเนื่องด้วยได้รับลิขิตจากพระเทพยานเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหกเจ้าอาวาสวัดศรีอุโมงค์คำแจ้งว่าด้วยปัจจุบันโรงพยาบาลพะเยายังไม่มีอาคารแยกเป็นสัดส่วนสำหรับการให้บริการการรักษาพยาบาลแก่พระสงฆ์สามเณรที่อาพาธได้ตระหนักความสำคัญของการมีอาคารสถานที่เป็นสัดส่วนและเพียงพอสำหรับพระสงฆ์สามเณรที่เข้ารับการรักษาพยาบาลกับทางโรงพยาบาลพะเยาทางคณะสงฆ์และคณะกรรมการดำเนินงานจึงได้จัดให้มีกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนปรับปรุงพัฒนาอาคารเฉลิมพระเกียรติ หกสิบห้า พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถให้แก่พระสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลพะเยาทั้งนี้ยอดผ้าป่าที่นำมาทอดถวายมีจำนวนอย่างไม่เป็นทางการทั้งสิ้น สี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งพันห้าสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน